ช่วงนี้เนี่ยนอกจากฝั่งการเมืองแล้วนะฮะกีฬาของเราก็ยังร้อนเหมือนกันครับผมโดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอลเนชั่นลีก2023 นะฮะที่ล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้เองนะฮะประเทศไทยนั้นจะพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับผมวันนี้เราไปดูสถิติกันสักหน่อยครับว่าหลังจากที่ประเทศไทยเคยเจอกับเนเธอร์แลนด์มานั้นผลเป็นอย่างไรกันบ้างครับ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในนัดนี้นะครับซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 3 นะฮะในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก2023 นั้นนะครับซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 27 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะครับซึ่งวันนี้ฮะวันที่ 27 มิถุนายนนี้นะครับประเทศไทยจะพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับโดยถ้าหากย้อนกลับไปดูอันดับแล้วนะฮะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นนะครับอยู่อันดับที่ 14 ของโลก ส่วนวอลเลย์บอลทีมชาติหญิงของเนเธอร์แลนด์นั้นอยู่อันดับที่ 11 ของโลกนั่นเองครับโดยก่อนการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะฮะทีมชาติไทยนั้นนะครับผ่านมา 2 สนามแล้วเนี่ยชนะ 2 แพ้ 6 ครับซึ่งเช่นเดียวกันกับเนเธอร์แลนด์นั่นเอง โดยแพ้อิตาลีนะครับที่ 2-3 เซตชนะแคนาดา 3-0 เซต แพ้โปแลนด์ 0-3 เซต ชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต แพ้เยอรมนี 1-3 เซต แพ้สหรัฐ 0-3 เซต แพ้เซอร์เบีย 2-3 เซต และก็แพ้โครเอเชีย 0-3 เซตครับ ซึ่งรวมการแข่งขันทั้ง 8 นัดนะฮะของทีมชาติไทยเนี่ยมี 8 คะแนนด้วยกันครับ รั้งอันดับที่ 13 ของตารางนั่นเองฮะ และอย่างที่กล่าวไปครับว่าในส่วนของทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้นนะครับแข่ง 2 สนามนะฮะก็ชนะ 2 แพ้ 6 เช่นกันครับ โดยมีผลดังนี้ฮะ แพ้เยอรมนี 1-3 เซต แพ้บราซิล 0-3 เซต แพ้โดมินิกัน 2-3 เซต แพ้จีน 1-3 เซต แพ้ตุรกี 0-3 เซต ชนะโปแลนด์ 3-0 เซต แพ้อิตาลี 2-3 เซต และก็ชนะบัลแกเรีย 3-0 เซตครับ ซึ่งสรุปรวมแล้วมี 8 คะแนน รั้งอันดับที่ 12 ครับ ซึ่งหากเรานั้นนะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับในส่วนของการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นั้นนะครับ พบว่าจำนวน 5 ครั้งนะฮะมีสถิติเป็นดังนี้ฮะไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ 1-3 เซตของเนชั่นลีกเนเธอร์แลนด์ชนะไทย 3-0 เซตของเนชั่นลีกไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ 0-3 เซตของเนชั่นลีกเนเธอร์แลนด์ชนะไทย 3-0 เซตของเวิลด์กรังปรีและก็เนเธอร์แลนด์ชนะไทย 3-1 เซตของมองเซอร์มาสเตอร์ก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับในค่ำคืนนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับนักตบลูกยางสาวไทยนั้นจะชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้หรือไม่ไปส่งกำลังใจพร้อมกันครับเรื่องไม่คมพี่ฝีไม่พูดฮะขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ มองเทอร์มองโทรบัตเทอร์มองเทอร์มองเทอร์มาสเตอร์ของมองเทอร์บาเซอร์มาสเตอร์มองเซอร์ มองเซอร์ใช่ไหมเซอร์ มองเซอร์ และก็เนเธอร์แลนด์ชนะไทย 3-1 เซตของมงเทอร์มาสเตอร์